สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อ หลินเฟิงกันนะครับ คือต้องบอกว่าเขาเจอกับวันที่แบบว่า แย่ที่สุดในชีวิตแล้วเพิ่งโดนแฟนทิ้งมาหมาดๆแล้วก็เกือบจะโดนฟ้าผ่าอีก แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปครับ เพราะโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเลย
ใช่ค่ะ เอกสารที่เราจะดูกันวันนี้มันน่าสนใจมาก คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนโชคร้ายนะคะ แต่มันเป็นการตั้งคำถามว่า ถ้าคนที่รู้สึกว่าตัวเองสิ้นหวัง ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนี่ย ไปเจอกับพลังที่มันเหนือจินตนาการเข้า จะเกิดอะไรขึ้น เราจะได้เห็นกันค่ะว่า ปรากฏการณ์แปลกๆ ที่เกิดขึ้นกับโทรศัพท์ของหลินเฟิงเนี่ย มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย เรื่องมันเริ่มตรงที่หลินเฟิงได้โทรศัพท์ของเขากลับคืนมา เขาก็เออสัมผัสมันแบบลังเลนิดหน่อยนะ มันดูใหม่ขึ้นนิดหนึ่ง แต่ข้างนอกก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ แต่พอเขากดปุ่มเปิดเครื่องเท่านั้นแหละครับ สิ่งที่ขึ้นมาบนหน้าจอ มันไม่ใช่โลโก้ที่คุ้นเคยเลย
มันคือภาพของวังวนสีดำสนิทค่ะที่หมุนอยู่ตรงกลางจอเลย อารมณ์เหมือนหลุมดำจิ๋วๆที่พร้อมจะดูดทุกอย่างเข้าไป ในเอกสารบรรยายไว้ว่ามันดูน่ากลัวมากจนเหมือนจะดูดจิตวิญญาณของคนที่มองเข้าไปได้เลย
แล้วมันก็ทำแบบนั้นจริง ๆ ครับ คือทันทีที่เขาจ้องเข้าไปอ่ะ วังวนนั่นก็ปล่อยแรงดูดมหาศาลออกมาเลย
โอ้โห
ใช่ครับ หัวของเขาเนี่ยเกือบจะทิ่มเข้าไปในจอโทรศัพท์แล้ว เขาตกใจมาก รีบกดปุ่มปิดเครื่องทันทีเลยแบบ หูเหงื่อแตกพลั่กเลย
อืม ตรงนี้คือปฏิกิริยาแรกที่น่าสนใจมากเลยนะคะ มันคือสัญชาตญาณของมนุษย์เราเลย พอเจอกับอะไรที่อธิบายไม่ได้หรือว่าเหนือธรรมชาติ เราจะปฏิเสธมันก่อน พยายามหนีหรือทำเหมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น เขาไม่ได้พยายามจะทำความเข้าใจมันเลยนะคะ เขากลัวแล้วก็ปิดมันทิ้งทันที
ใช่ครับ เขายังพยายามยึดอยู่กับโลกความจริงอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าโลกแห่งความจริง ก็ไม่ได้ใจดีกับเขาสักเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะตอนที่เขายังช็อกไม่หายเนี่ย โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นสายเรียกเข้าครับ แล้วชื่อที่ปรากฏขึ้นมาก็คือ ชื่อของคนที่เขา เออเกลียดที่สุด หัวหน้า
และนี่ก็คือฟางเส้นสุดท้ายของจริงเลยค่ะ บทสนทนานี้สำคัญมากๆ มันไม่ใช่แค่การโดนด่า แต่มันคือการตอกย้ำสถานะผู้ล้มเหลวของหลินเฟิงในทุกๆ ด้านเลย
ใช่เลยครับ ปลายสายคือเสียงตะคอกแบบเกลี้ยวกล่อมมาก หัวหน้าเขายิงคำถามใส่เลย เรื่องขยะที่สั่งให้ไปลากมาทำหรือยัง น้ำเสียในบ่อบำบัดแล้วหรือยัง แล้วที่ทิ้งขยะใหม่ล่ะ หาได้หรือยัง คือเหมือนกับว่าทุกอย่างที่เขาพยายามทำมามันไม่มีความหมายเลยครับ
แต่ประเด็นคือ เอกสารให้ข้อมูลเพิ่มว่าจริง ๆ แล้วหลินเฟิงพยายามทำทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาแปลก ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเลย
อ๋อ ยังไงบ้างครับ
แบบว่าคนขับรถที่จ้างไว้จู่ๆก็หายตัวไปเฉยเลย หรือว่าค่ามาตรฐานน้ำเสียที่คำนวณมาอย่างดี พอตรวจจริงกลับไม่ผ่านแบบไม่มีสาเหตุ ไปจนถึงขั้นที่ว่าเจรจาเรื่องที่ดินสำหรับทิ้งขยะสำเร็จแล้วนะคะ พออีกวันเจ้าของกลับคำพูดซะงั้น เหมือนมีอะไรบางอย่างคอยขัดขวางเขาตลอดเวลา
เหมือนโชคชะตาบอกว่านายทำอะไรก็ไม่สำเร็จหรอกอะไรทำนองนั้นเลยนะครับ แล้วสุดท้าย บทสนทนาก็จบลงด้วยประโยคที่เจ็บปวดที่สุดจากหัวหน้า คุณทำงานมาสองเดือนแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย คุณถูกไล่ออกแล้ว แล้วก็วางสายไปเลย ทิ้งให้หลินเฟิงยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น
นี่คือจุดแตกหักเลยค่ะ การปฏิเสธโลกเหนือธรรมชาติในตอนแรกมันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะโลกแห่งความจริงที่เขาพยายามยึดไว้เนี่ย มันเพิ่งจะพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตาเลย
ทั้งเรื่องแฟน เรื่องงาน
ใช่ค่ะ ทุกอย่างเลย มันคือการที่ระบบที่เขาเคยเชื่อมั่นเนี่ย ได้ขับไล่เขาออกมาอย่างสมบูรณ์
คนสีดำนั่นก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับแรงดูดที่คุ้นเคย
แต่ครั้งนี้ ปฏิกิริยาของเขาเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เขาไม่ได้ต่อต้าน ไม่ได้พยายามจะกดปิดอีกต่อไปแล้ว เพราะในหัวของเขามีแต่ความคิดที่ว่า ช่างมันเถอะ ลืมลืมมันไปให้หมด ความเจ็บปวดจากความจริงมันรุนแรงซะจน เขายอมจำนนต่อสิ่งลี้ลับตรงหน้า และครั้งนี้ หัวของเขาก็ถูกดูดเข้าไปในหน้าจอจนได้
พอหัวของเขาจมหายเข้าไปในจอ ก็มีเสียงสังเคราะห์แบบไร้อารมณ์ดังขึ้นมาครับ ประโยคแรกคือ ตีด ตรวจพบขยะที่ไร้ค่า
ประโยคนี้มันน่าทึ่งมากเลยนะ มันเหมือนไม่ใช่แค่การสแกน แต่เหมือนเป็นการอ่านใจหรือสะท้อนสภาวะจิตใจของเขาในตอนนั้นออกมาเลยคำว่าขยะที่ไร้ค่า คือสิ่งที่เขาเพิ่งโดนหัวหน้าตอกย้ำมา และเป็นสิ่งที่เขารู้สึกกับตัวเองในวินาทีนั้นเลย มันเหมือนกับว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มองเขาเป็นข้อมูล แล้วก็แปะป้ายสถานะให้เขาเลย
ใช่ครับ แล้วเสียงนั้นก็พูดต่อว่า ตีดกำลังจดจำใบหน้า จดจำใบหน้าของเจ้านายสำเร็จแล้ว ยินดีต้อนรับสู่สถานีกำจัดสุดยอดขยะ พอพูดจบก็มีแรงมหาศาลผลักเขากระเด็นออกมาเลย
คำว่าสถานีกำจัดสุดยอดขยะนี่คือคำใบ้ชิ้นใหญ่เลยนะคะ มันบอกเราว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มีเป้าหมายบางอย่างที่ชัดเจน และเป้าหมายนั้นเกี่ยวข้องกับการกำจัดสิ่งที่มันนิยามว่าเป็นขยะ
อืมซึ่งเมื่อกี้มันเพิ่งจะนิยามตัวหลินเฟิงว่าเป็นขยะไป
ใช่ค่ะ น่าขนลุกเหมือนกันนะ
แน่นอนครับ ตอนนั้นหลินเฟิงก็ทั้งโกรธทั้งสับสน ตะโกนด่าโทรศัพท์ว่า แกสิขยะ แต่ก็ยังไม่กล้าทิ้งมันไป แล้วในจังหวะที่เขากำลังสับสนนี่เองครับ หน้าจอโทรศัพท์มันก็บังเอิญหันไปทางบ่อน้ำเสียขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาที่ทำให้เขาโดนไล่ออก
และนี่คือจุดที่ทฤษฎีมันกลายเป็นความจริงแล้วสินะคะ
ใช่ครับ ทันใดนั้นโทรศัพท์ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเลย จนแทบจะหลุดออกจากมือ พร้อมกับเสียงเดิมที่ดังขึ้น ตีด พบของเสียกำจัดในทันที วินาทีต่อมา วงเวียนสีดำบนหน้าจอก็ขยายตัวแล้วก็หมุนเร็วมาก ปล่อยแรงดึงดูดออกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป้าหมายไม่ใช่หลินเฟิง แต่เป็นน้ำเสียทั้งหมดในบ่อครับ
โอ้โห ภาพที่เอกสารบรรยายไว้มันเหนือจริงมากนะคะ น้ำเสียปริมาณกว่า ห้าสิบ ตัน ถูกดูดขึ้นจากบ่อ กลายเป็นเหมือนผ้าสีดำผืนใหญ่ที่ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วทั้งหมดนั่นก็ไหลทะลักเข้าไปในจอโทรศัพท์มือถือเล็กๆ จนหมดเกลี้ยง ภายในเวลาไม่ถึงนาที มันเป็นภาพที่แบบท้าทายกฎฟิสิกส์ทุกข้อเลย
หลินเฟิงนี่ตะลึงจนคิดว่าตัวเองประสาทหลอนไปแล้วครับ เขาขยี้ตาซ้ำไปซ้ำมา แต่ภาพตรงหน้าก็ยังเหมือนเดิม บ่อน้ำเสียที่เคยเต็มจนเกือบล้น ตอนนี้ว่างเปล่า ไม่เหลือน้ำอยู่แม้แต่หยดเดียว มันแห้งสนิทเหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ในนั้นมาก่อนเลย
นี่คือการยืนยันแล้วค่ะว่าสิ่งที่เขาเจอไม่ใช่ภาพลวงตา ไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือพลังที่เกิดขึ้นจริง และที่สำคัญคือมันเป็นพลังที่มาตอบโจทย์ปัญหาที่เพิ่งทำลายชีวิตเขาไปโดยตรงเลย มันเหมือนโชคชะตากำลังเล่นตลกที่พรากทุกอย่างไปจากเขา แล้วก็มอบเครื่องมือที่จะแก้ไขทุกอย่างกลับมาให้ ในรูปแบบที่เหนือจินตนาการที่สุด
แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ขณะที่เขายังยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูก เสียงจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาอีกว่า ติ๊ก เสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นโทรศัพท์ก็สั่นอีกรอบ แต่คราวนี้มันไม่ใช่การดูดเข้า แต่เป็นการพ่นออกครับ
เดี๋ยวนะคะพ่นออกเหรอคะ โดยปกติก็น่าจะคิดว่ามันคงจะพ่นน้ำเสีย ห้าสิบ ตันกลับออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนแรกสายน้ำมันพุ่งใส่หน้าเขาเต็มๆเลย เขาเลยรีบหันจอโทรศัพท์กลับไปที่บ่อ แล้วน้ำมหาศาลก็พุ่งทะลักออกมาจากหน้าจอ เติมบ่อให้กลับมาเต็มอีกครั้งในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที แต่แต่สิ่งที่ทำให้หลินเฟิงแทบหยุดหายใจก็คือ น้ำที่ออกมา มันไม่ใช่น้ำเสียอีกต่อไปแล้วครับ
มันคือการแปลสภาพอย่างสมบูรณ์แบบเลย เอกสารบรรยายว่าน้ำที่ไหลออกมานั้น ใสสะอาดและบริสุทธิ์มาก ใสจนมองเห็นพื้นบ่อข้างล่างได้ชัดเจนเลย ไม่มีตะกอนไม่มีกลิ่นเหม็น ราวกับเป็นน้ำแร่คุณภาพดีที่สุด มันไม่ใช่แค่การกำจัดของเสียนะคะ แต่มันคือการสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมขึ้นมาแทนที่
หลินเฟิงขยี้ตาอีกเป็นร้อยครั้งเลยครับ แล้วก็อุทานกับตัวเองออกมาว่า ฉัน ฉันทำสำเร็จแล้วเหรอ นี่เรื่องจริงเหรอ เขามองผลงานตรงหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย จากคนที่เพิ่งโดนไล่ออกเพราะจัดการน้ำเสียไม่ได้ ตอนนี้เขากลับทำในสิ่งที่วิศวกรทั้งโลกอาจจะทำไม่ได้ ด้วยโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียว
และนั่นคือการเปลี่ยนสถานะของเขาโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ จากคนที่ถูกสังคมและระบบตีตราว่าเป็นขยะที่ไร้ค่า เขากลายเป็นผู้ครอบครองเทคโนโลยีการกำจัดและแปลสภาพขยะที่ทรงพลังที่สุดในโลก ในพริบตาเดียว
เรื่องราวในบทนี้ก็จบลงตรงนี้ครับ ทิ้งเราไว้กับภาพของหลินเฟิงที่กำลังยืนตะลึงกับพลังที่เขาเพิ่งค้นพบ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดตามไว้ด้วย
ใช่ค่ะ คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้ก็คือ เมื่อคนธรรมดาที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ามาตลอดชีวิต จู่ๆกลับได้รับพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้มาไว้ในมือ เขาจะใช้มันทำอะไรต่อไป พลังในการกำจัดขยะของโทรศัพท์เครื่องนี้ มันจะหยุดอยู่แค่ขยะจริง ๆ อย่างน้ำเสียหรือเปล่าคะ
นั่นสิครับ โดยเฉพาะเมื่อเราคิดว่าระบบของมันเคยระบุว่า มนุษย์ก็เป็นขยะได้เหมือนกัน สถานีกำจัดสุดยอดขยะที่ว่านี้ แท้จริงแล้วขอบเขตของมันกว้างใหญ่แค่ไหน แล้วอะไรล่ะ คือเกณฑ์ในการตัดสินว่าสิ่งไหนคือขยะที่ต้องถูกกำจัด นี่เป็นคำถามที่น่าติดตามต่อเป็นอย่างยิ่งเลยครับ